มีพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับผมนะฮะตั้งแต่ที่หนูสมัครเข้าไปเนี่ยตั้งแต่ที่ผมสมัครเข้าไปเนี่ยนะได้เงินมาแล้วแต่หนูอยากจะรีบคืน หรือว่าหนูอยากจะเข้าไปดูที่แอปนะฮะดูข้อมูลแอปต่างๆแต่ทำไมหนูเข้าแอปมันไม่ได้อีกเลยเนี่ยเพิ่งได้เงินมาวันนี้แต่พอจะเข้าไปดูที่แอปแอปมันหายไปมันเข้าถึงไม่ได้นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมจะมาบอกวันนี้แล้วก็ผมก็จะมี วิธีนะครับวิธีที่ เราสามารถที่จะเข้าไปลบ การไม่อนุญาตให้เข้าถึงรายชื่อมือถือเราได้นะครับผม เดี๋ยวไปลองชมกันดูนะว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ
Can't get over how you talk to me, like I'm all you're ever gonna need. Seeing colors that I've never seen. I love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me electric.
สวัสดีครับผมก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับกับช่อง Life style by yut นะครับผมนะฮะเป็นช่องที่จะมาพูดเกี่ยวกับสินเชื่อออนไลน์สินเชื่อมิจฉาชีพต่างๆนะครับผมนะฮะก็ มาบอกเล่าแชร์ประสบการณ์ตรงนะครับแล้วก็ประสบการณ์จริงที่พี่ๆน้องๆอ่ะ ได้ผ่านเรื่องราวพวกนี้มาได้ยังไงมีวิธีแก้ไขกันอย่างไรส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะฮะผมจะมาพูดเกี่ยวกับเอสาเหตุทำไมพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ย กดเข้าไปแล้วทั้งๆที่ไม่ได้กดยืนยันอะไรก็ตามจิปาถะทุกอย่างแต่เงินเข้ามาแล้วทีนี้ น้องๆพี่ๆหลายคนเนี่ยอยากจะรีบใช้คืนเพราะว่ามันมีผลกระทบมากทั้งหน้าที่การงานอะไรต่างๆทั้งญาติพี่น้องนะครับที่มันจะโทรหา ทุกคนวุ่นวายไปหมดนะครับแต่พอจะเข้าไปที่แอป ทำไมมันเข้าไม่ได้อะมันไม่สามารถที่จะเข้าได้แอปมันหายไปอะนะครับ นี่มันก็เป็นสาเหตุที่ผมไม่ หาเหตุผลมาตั้งนานนะครับ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับนะฮะเพราะว่าทุกๆวันนี้นะครับนะฮะเราสามารถที่จะเข้าไปถึงข้อมูลแอปมันได้นะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับนะฮะ คือ จะมีวิธีบอกนะครับนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับนะฮะที่เขาทักมาบอกผมแล้วสามารถทำได้จริงนะครับ ส่วนตัวเราเองเนี่ยจะจริงหรือไม่จริง เราต้องลองนะครับเราไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วนะครับไม่ลองไม่รู้นะครับเพราะว่าผมก็หาหลายๆวิธีเลยนะครับว่าจะทำยังไงเนี่ยไม่ให้มันเข้าถึงรายชื่อในมือถือเราได้ไม่ให้มันโทรก่อกวนคนอื่นได้นะครับมันเดือดร้อนนะครับ นะฮะพี่เขาก็ได้แนะนำนะครับ เวลา เราเข้าไปที่แอปนะครับนะฮะแอปแต่ละคนเนี่ยจะอยู่หน้าจอของแต่ละคนนะครับผมนะฮะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ลองโหลด ของแอปฉับไวมานะครับ อย่างหน้าจอที่ผมขึ้นให้นะครับ เป็นโล่งๆธรรมดา แต่ผมยังไม่สามารถ ให้มันอนุญาตเข้าถึงผมได้นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอโล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีหน้าจอที่คนที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอโล่งๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ลองกดค้างไปที่แอปนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบเนี้ยเหมือนในรูปนะครับนะเราก็ไปเลือกไอ้ตรงตัว i ตัวขวาสุดนะครับนะตรงตัว i มันจะมีเขียนคำว่าข้อมูลแอปนะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บ อันนี้คือรูปภาพที่ผมขึ้นมานะครับ อันนี้ผมยังไม่อนุญาตให้มันเข้าถึงแอปนะ มันจะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับอ่าซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะกดเข้าไปได้หรือเปล่า แต่ทีนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปนะครับ ขึ้นรูปให้ในส่วนที่เราสามารถเข้าถึงแอปมันได้นะครับ หลังจากที่เรากดตรงตัว i ตัวเนี้ยมันจะมีข้อมูลขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผม นะฮะมีทั้ง เอส เอ็ม เอส วันที่ปฏิทิน รูปภาพ ข้อมูลใกล้เคียงอะไรต่างๆนะครับนะฮะในข้อมูลของแอปพลิเคชันที่มันน่ะ ดูดข้อมูลเราไปตั้งแต่แรกที่เรากดอนุญาตให้เข้าถึงนะครับนะฮะ ฟังไปทีละนิดทีละขั้นตอนนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับ ผมเป็นคนพูดตรงๆง่ายๆบ้านๆนะครับ ผมไม่สามารถที่จะทำคลิปตัดต่อเหมือนยูทูบเบอร์มืออาชีพท่านอื่นได้นะครับ เป็นคนบ้านๆนะครับ แล้วทีนี้เราก็เลือกทีละหัวข้อเลยอ่าเลือกทีละหัวข้อกดปุ๊บ กดหัวข้อนี้มันก็จะขึ้นคำว่า เนี่ยมันจะมีปุ่มสีฟ้าเห็นไหมเมื่อตอนแรกที่เราอนุญาตให้เข้าถึงนะ ตัวสีฟ้าตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ที่คำว่าอนุญาต เราเลื่อนลงมากดที่คำว่าไม่อนุญาตนะครับ ทีละตัวทีละหัวข้อไล่ลงมาเลย ปฏิทินวันที่รูปภาพ เอส เอ็ม เอส ทุกอย่างนะครับนะฮะ ในรูปภาพผมอาจจะมีเท่านี้ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆลองกดเข้าไปแล้วมันอาจจะมียาวกว่านี้ กดซัดทุกดอกเลย ไม่อนุญาตให้หมด ลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้และไม่เสียหายด้วยนะครับ ไหนๆเราก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ลองกดเข้าไปดูกดทุกๆทุกตัวนะครับ แต่ มันจะมีข้อมูล เบอร์มือถือสองเบอร์จำได้ไหมที่เราสมัครแล้วเรากรอกข้อมูลให้โทรติดต่อได้สองเบอร์นี้เท่านั้นสองเบอร์นี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่เราลบไม่ได้นะครับมันก็โทรได้แค่สองเบอร์เท่านั้นแหละนะครับอันนั้นช่างมันไม่ต้องสนใจสองเบอร์เนี้ยที่เราจะให้โทรถึงเนี่ยเราสามารถคุยกันเองได้เพื่อนกันเองทั้งนั้นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติเราทั้งนั้นแค่สองคนนี้นะครับเราคุยได้แต่ มันมีปัญหาตรงที่ว่าไอ้เบอร์ต่างๆนี่แหละไอ้ในรายชื่อของเรานี่แหละโอ้เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นหัวหน้าเป็นอะไรทั้งนั้นเลยนะครับนั่นแหละเราต้องกดไม่อนุญาตทั้งหมดนะครับตามหัวข้อ ตามรูปนี้เลยนะครับ กดเข้ามาแล้วกดคำว่าไม่อนุญาตให้หมดนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับนะฮะ ลองดูครับ มีคนใช้ได้ผลจริงๆนะครับ ต้องขอบคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่ทักมาบอกผมก็โอเคนะครับ วิธีนี้เดี๋ยวเราเราไปลองใช้กันดูนะนะครับผมนะฮะส่วนใครที่โทรมาหาผมนะครับผมยังไม่ได้รับสายวันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยว ช่วงบ่ายช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้มารับสายกันนะครับผมส่วนใครที่ทักมาทาง Facebook นะครับผมทางแชทเดี๋ยวผมตามเก็บให้หมดเลยนะครับนะตามคุยให้หมดเลย ช่างมันนะครับนะเวลาการทำงานของผม ที่ผมบอกไปผมทำงานแค่สามชั่วโมงนะครับที่เหลือเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันตรงนี้ทั้งลงคลิปแล้วก็ มีการคุยกันปรึกษากันนะครับทั้งทางกลุ่มทางไลน์ทุกๆทางนะครับทางเพจเดี๋ยวผม ตามซัดให้หมดทุกคนนะครับแต่เรื่องนี้เราต้องไปลองดูก่อนนะครับทุกๆแอปสามารถลองได้หมดนะครับผมไม่ลองไม่รู้เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนโชคดีนะครับผมลองดูนะครับผม นะฮะสวัสดีครับ